ตลอดระยะเวลาสองวันนะคะของการอภิปรายนะคะ ก็เป็นสองวันที่ ดิฉันได้ยินชื่อตัวเองมากที่สุดในชีวิตนะคะ และคิดว่าทุกๆท่านนะคะก็คงได้ ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะเต็มความสามารถนะคะก็อะไรที่เป็นเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์ก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนค่ะ แล้วก็ อะไรที่เรากระทบกระทั่งกันบ้างนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะทำงานร่วมกันต่อไปได้ค่ะ ท่านผู้นำฝ่ายค้านนะคะก็ได้ย้ำในเรื่องของ ภาวะผู้นำนะคะแล้วก็ในเรื่องของการถูกครอบงำนะคะอยู่หลายครั้ง คนที่ย้ำ เรื่องเดิมๆอยู่หลายครั้ง ไม่แน่ใจว่านั่นคือสิ่งที่ตัวเองขาดหรือไม่ นะคะแต่ว่า จริงแล้วเนี่ยดิฉันก็ คิดว่า เราก็ ไม่ต้อง คิดแบบนั้นก็ได้นะคะที่จริงไม่ใช่แค่ดิฉันค่ะที่ถูกกล่าวหาเรื่องการถูกครอบงำ นะคะ ท่านเองก็ถูกกล่าวหาว่าถูกครอบงำเช่นกัน แต่ว่าต่างกันค่ะตรงที่ ดิฉันถูกกล่าวหาว่าถูกครอบงำโดยคุณพ่อ นะคะของท่านถูกครอบงำโดยคนที่ไม่ใช่พ่อ นะคะก็มีความต่างกันค่ะแล้วก็ดิฉันคิดเลยว่า ไม่อยากให้ใครพูดแบบนี้นะคะ ส่วนตัวของดิฉันเองดิฉัน จริงๆเคารพแล้วก็ให้เกียรติท่านผู้นำฝ่ายค้านนะคะแล้วก็ไม่เคยรู้สึก เช่นนั้นเลยมันก็ไม่ได้เคยออกมาจากปากดิฉันนะคะว่าจะสงสัยในภาวะผู้นำของท่านหรืออย่างไรนะคะจริงเราอายุใกล้ๆกันเราควรมีความเข้าใจแล้วก็จริงๆในเรื่องของ เส้นทางทางการเมืองก็มีความ คล้ายกันอยู่บ้างนะคะ ไม่ว่า เราจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย เราก็เจอชะตากรรมนะคะและการถูกกระทำของพรรคการเมืองนะคะทำให้เรา มาถึงวันนี้นะคะเพราะว่าถ้าพรรคของดิฉันไม่ถูกกระทำทางการเมืองในวันนี้ เราอาจจะยังมีนายกที่ชื่อดอกเตอร์ทักษิณก็ได้นะคะแล้วพรรคของท่านก็อาจจะยังมีหัวหน้าพรรคที่ชื่อธนาธรก็ได้ นะคะซึ่งอันนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะชะตากรรมมันมาถึงแบบนี้ชะตากรรมทางการเมืองนะคะมาเป็นแบบนี้ทั้งดิฉันและทั้งตัวท่านก็คงจะต้อง ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะคะแล้วก็ การที่จะด้อยค่า คนอื่นแบบนี้ดิฉันคิดว่าก็อย่าทำเลยค่ะ อีกอย่างนะคะการที่ ดิฉันเป็น ลูกของดอกเตอร์ทักษิณนะคะก็แน่นอนล่ะค่ะถูกวิจารณ์ถูกปรามาสมาตั้งแต่ยังเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่แล้วนะคะแล้วก็จนถึงวันนี้ที่ฉันดิฉันเป็นนายกชื่อ คนที่ถูกเมนชั่นรองจากดิฉันก็คงจะเป็นท่านนะคะท่านคุณพ่อเนี่ยค่ะก็ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะแต่ว่าดิฉันเองก็คิดเลยว่า มันก็คงไม่ใช่เรื่องเสียหายเช่นกันนะคะที่ดิฉันจะรับฟัง หรือว่านำข้อแนะนำของดอกเตอร์ทักษิณนะคะมาใช้หรือมาพิจารณาเพราะว่าท่านก็เป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถแล้วก็ถูกยอมรับในวงกว้างทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ถ้าความคิดของท่านจะเป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติแล้วก็ประชาชนดิฉันมั่นใจว่านั่นก็จะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ก็มีนักการเมืองอีกหลายๆท่านนะคะที่ โดนในเรื่องของการตัดสิทธิ์จากการยุบพรรคจากตัดสิทธิ์ทางการเมืองเอ่อมากน้อย ต่างกันนะคะก็ยังเห็นว่าทุกๆคนค่ะก็ยังเดินหน้าทำงานในเรื่องการเมืองอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนโยบายการเดินหาเสียงพบพี่น้องประชาชน นะคะก็ยังทำได้นะคะทำไมถึงเป็นเรื่องของท่านทักษิณเพียงคนเดียว ที่เอ่อเป็นประเด็นนะคะหรือว่าท่านทักษิณอาจจะโดนตัดสิทธิ์ยกกำลังสองก็ไม่แน่ใจนะคะ ส่วนภาวะผู้นำของดิฉันนะคะเราดิฉันคิดว่าดิฉันก็ต้องมีความอดทนนะคะเราเป็นพรรคร่วมเราเป็นรัฐบาลที่มีพรรคร่วมหลายพรรคก็ต้องมีความอดทนมีเหตุผลนะคะแล้วก็ต้องมีความจริงใจด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือสิ่งนี้ที่ฉันยึดถือนะคะแล้วก็มองเห็นว่าผลสำเร็จจะเป็นยังไงอันนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะว่าถ้าจะ ให้ดิฉัน ไม่ได้เป็นผู้นำในลักษณะนี้นะคะให้ดิฉัน ต้อง ดันทุรังไปแต่พังทุกรอบอย่างนี้มันก็จะไม่ไม่เป็นผลสำเร็จนะคะดิฉันก็เชื่อว่าการที่จะดันทุรังแบบนั้นจะไม่เกิดผลดีกับรัฐบาลของดิฉันค่ะ ก็มีเพื่อนสมาชิกนะคะก็ได้อภิปรายในเรื่องการต่อสู้ของประชาชนนะคะก็ต้องขอเรียนว่ารัฐบาลนี้นะคะเคารพในสิทธิเสรีภาพการแสดงออกของทุกฝ่ายค่ะแล้วก็ไม่เคยลืมนะคะว่าครั้งหนึ่งเราเคยบอบช้ำเจ็บปวดขนาดไหนนะคะพรรคการเมืองที่ต่อสู้ร่วมกับประชาชนนะคะเราก็ยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนอย่างเปิดเผยนะคะ ในพรรคของเรานะคะก็เต็มไปด้วย นักการเมืองที่ต่อสู้เคียงข้างกับประชาชนมานะคะแล้วก็แน่นอนว่าเราเห็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชน เป็นสำคัญนะคะมีคนเสื้อแดง หลายคนในพรรคนะคะก็คือมีลูกหลานของคนเสื้อแดง อีกมากมายนะคะในพรรคนะคะ ซึ่งเราก็ ถึงเราจะไม่ได้เอาพกหมวกพกผ้าพันคอมานะคะแต่ว่าเราก็แสดงเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็อยู่ในใจของพวกเราเสมอนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่พวกเราเป็นนะคะ ท่านประธานที่เคารพคะ ถ้าคำว่า ดีลนะคะหมายถึงการ เจรจาหาข้อสรุปร่วมกันนะคะการเมืองทุกที่ในโลกใบนี้ก็ต้องมีการดีลกันทั้งนั้นแหละค่ะ แล้วก็รัฐบาลของเรานะคะ ตั้งมาก่อนหน้านี้นะคะพรรคของเรา ก็ดีลกับพรรคของท่านพรรคของท่านก็มาดีลกับพรรคของเรานะคะเรายกมือโหวตให้แคนดิเดตของท่านนะคะแคนดิเดตนายกของท่านนะคะด้วยความที่เราก็เชื่อนะคะว่าท่านสามารถรวมเสียงสวสำเร็จแล้วนะคะเราก็ดีลกันแบบนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในระดับสองคนระดับทุกๆคนในพรรคเราก็ดีลกันแบบนั้นว่าท่านรวมเสียงสวสำเร็จท่านก็ยืนยันดีลกับเราแบบนั้นเราก็ดีลด้วยนะคะแต่ว่าที่ผ่านมานะคะ เรา เราก็รักษาคำพูดของเรามาเสมอ นะคะแล้วก็ ท่านก็ดีลกับเรามาเสมอเช่นกันนะคะ เราก็ทำตามดีลทุกอย่าง เมื่อปีหกสองพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับหนึ่ง แต่พอโหวตเลือกนายกท่านก็มาดีลให้เรานะคะยกมือให้แคนดิเดตของพรรคท่านซึ่งมาเป็นอันดับสามนะคะเราก็ทำตามดีลให้ท่านทุกอย่างนะคะการเลือกตั้งปีหกหกท่านเป็นพรรคอันดับหนึ่งมาดีลกับเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเราก็ตอบตกลงแล้วก็ยกมือให้ท่านอีกครั้งนะคะครั้งแรกไม่ผ่านนะคะอย่างที่ท่านตกลงไว้ เราก็ยกมือให้ท่านอีกเป็นครั้งที่สองตามที่ท่านมาดีลกับเราไว้นะคะ แล้วก็ยกมือให้แคนดิเดตของพรรคท่านมาตลอดนะคะแต่ว่าเท่าที่จำได้นะคะท่านยังไม่เคยยกมือให้พรรคให้แคนดิเดตของพรรคเราเลยนะคะ แล้วก็เมื่อท่านตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จค่ะเราก็เดินหน้าตั้งรัฐบาลต่อไปนะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของระบบรัฐสภา นะคะก็เกิดขึ้นกับพรรคเรา มาแล้วนะคะก็เกิดขึ้นกับพรรคท่านเช่นกันนะคะเราก็รู้ดีว่าการ ตั้งรัฐบาลในครั้งนี้จะต้องพบกับความยากลำบากพบกับการ ต้องอธิบายให้ประชาชนฟังนะคะแต่ว่าถ้า เรามีความตั้งใจอย่างมากที่จะผลักดันนโยบาย สู่ประชาชนจริงๆเราทราบอยู่แล้วตัวเลขก็บอกศักยภาพของประเทศไทยช้าโตช้ามาเป็นสิบปี นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่วันนั้น เราจะมีนโยบายที่ออกไปถึงมือประชาชนแบบวันนี้หรอคะ การที่ท่านพูดถึงเรื่อง นโยบายไม่ตรงปกอะไรต่างๆแต่ชาวบ้านได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทถามประชาชนแล้วหรือยังว่ามีความสุขกับสิ่งนั้นหรือไม่การกระตุ้นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นถูกกระตุ้นแล้วถ้ายังไม่กระตุ้นเลยมันจะกระเตื้องแบบวันนี้หรือไม่ ใช่ไหมคะการที่เราได้เริ่มทำถ้าไม่เริ่มนับหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นวันนี้ก็ยังจะติดลบอยู่ถ้าเราไม่เริ่ม จากลบมาเป็นศูนย์และศูนย์ไปเป็นบวก เมื่อไหร่ประเทศไทยจะเคลื่อนไปข้างหน้าล่ะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อไทยหรือรัฐบาลนี้ก็แบกไว้ค่ะในเรื่องการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจว่าเราได้ทำนโยบายต่างๆแล้วก็ได้เดินสายคุยต่างประเทศนำเงินเข้าประเทศ แล้วนะคะ ทำให้การลงทุนของประเทศไทยสูงสุดในรอบสิบปี แล้วนะคะทั้งๆที่เราเป็นรัฐบาลยังไม่ถึง หนึ่งปี แค่หกเดือนเท่านั้นนะคะเราก็เริ่มแล้ว ดิฉันเชื่อว่านะคะ ใน ทุกๆที่นะคะไม่มีใคร อยากที่จะถูกเป็นผู้กล่าวหาหรอกค่ะ ในวันนี้นะคะเพื่อความชัดเจนแล้วก็สร้างแนวการเมืองแบบใหม่ท่านก็ควรจะประกาศให้ชัดไปเลยค่ะว่าสมัยหน้าท่านจะร่วมหรือไม่ร่วมกับใครพูดให้ชัดตั้งแต่วันนี้ประชาชนก็จะได้เกิดความสบายใจค่ะขอบคุณค่ะ